อิมินาสการเรนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาสังฆังอภิปูชยามิ อะระสัมมาสัมพุทโธภะคะวาุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสังฆังนะมามินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต สารานาคายชามีธรรมสารานาค จามีสังคัาสารนังคัจฉามีทุติยามปิโพยทางสารนังคายฉัมีทุติยามปิธรรมมังสารนังคายฉัมีทุติยามปิสังฆังสารนังคายฉัมีตติยามปิโพยทางสารนังคาจฉมีตติยามปิธรรมมังสารนังคาย छ mita t, t i y a m p e s a ัก kang saang an kaca m อิติปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโราวิทูอนุตโรโอปุริสธรรมสารติสัจธาเทวมนุยสานังพุทโธภะควาติสวะคาโตภะควะตาธรรมวสันติ กว a อัตตาริกวะเอหิปัสสิกว n a อวปะนะยิกวะปัจจัตตังเวทิตัพพะวิญญูหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆสามีทีปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆยาทิทฐังจัตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปุกคาราเอสภะคะวะตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชริกรณิโยอนุต angpun nyagetang loatiati ah Sampi ne metasawutan tanga kri me karang rasa senamara rang ta na tithama vitina jita tan teja sabatute jayamangkani marati re kamabyo jita saparatingku ทัทธยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชะยามังคารานิลารากีริงขจวรังอติมาตพัวตังทาวาคิจากกามเสนียวสุทารุนันตังเมตตังบุเสตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเต เตชยามังคลานิโอเคตคันคามติหาัสสุทารุนันตังทาวันติโยชนปทังภูริมารวันตังอิทีพิสังคตมโนวยชิตวาโมนินโตตันเตชะสาวตุเตชยามังคลานิกตตวานกาคามุทรางอีวะคาพิณิยาจินจายาทุเทวจะนาง nagayamacete nasso mavitina jitawamuni nito tante jasa bawatute ciamangkala nisadjang wihayamatisad jagawa ta ke tuwangwata piro pittamanang ati antapu tangpanya pati bacarito jitawamuni nito tante jasa bawatute ciamangkala นินานวปนันทพุชคานวิปุตทางมาหิติงปุเตนเถระพุชเคนธรรมปยานตัวอิทวปเทสวิตินาชิตวามุนินวตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุขาหะทีที่พุชเคะสุธาธาหะทังปรหมังวิสุททิจุติมีทิปกาพิธานังญาน พระเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวุตเตชยมังคลานิเอตาปิพุตธชยมังคราอาตะคาทายโยจันนวินาธิเนสารเตมทตันทีหิตวานันเอกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอาทิขมายยนโรสปัญโย มหการุณิกวนาทุหิตายสาปปาณินังปุเรตวาปารมีสาพปัด สามโัวิมตะมังเอเตนะสัจวาเจนะหูตุเตชัยมังคัลังชยานตัวปัวิยามัวเรศกยานันทิวาธโนเอวังตะวังวิชโยหัหิชยาสุชยามังคเลอปราชิตตปัลลังเกสเสบัทวิปกคเลอภิเสเกสาพระพุทธานังอาคาปต นาวะปโมตติสุนักตังสุมงกระังสุปาพาตังสุหุติตังสุขนวสุมมหวโตจสุเยธังพรหมจาริสุปทากินางกายกรรมังวาจากรรมังปทากินางปทากินางมะโลกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานราปันตเต ปาทาคินิภาวตุสาพมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาพระพุทธานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตภาวตุสาพะมังกลังราค ตุสาปเทวตาสาพรรธานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาพพสังฆานุภาเวนัสธาโสติ อานังสุขิโตโนโมีขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุนิทุโคโหมีจงเป็นผู้ไรทุอาเวโรโหมีจงเป็นผู้ไม่มีเวนอาพยาปโาชโหมีจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโพมีจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอตานังปรินารามีจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสาเพสัตาสุขีตาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาเวราโนโตขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาณภพยาปาชาโรนโตขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอานิคาโทนโต ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สะเพสัตาสุขีอัตานังปริณารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสะเพสัตาสะพพทุกขาปามุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกทั้งมวลสะเพสตาละทธสัมปติโตมาวิคาชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พราจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสตัตตกรมมะสะกากัมมทายาทากรมมโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสารนาสัตว์ทั้งลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยงังกรรมกริสันติกัล,ละยานังวาปาปะกังวาตาสาธายาธาภวิสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆั้นสืไปเอตามีมาดาปิตุนางโอโตุ Suílá votu mata bitolou Pós-bunbunni Tum-sambit-ke-manda-dia-pom-pa-ga-tá Pó-nai-manda-dia-pom-pa-ga-tá-mi-pam-su me yá ยิ่งนั่งสัพเพตานมโมตุสุขิตาโมตุสัพเพเตตาขอส่วนบุญนี้ต้องทำเด็กแก่เพีทั้งหลายขอให้เพีทั้งหลายมีความสุขยินังสัพเพรีนมโมตุสุขิตาโมตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้ ำเบ็แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทัมสาตัสสัตานังโหตุสุปิตาโมตุัาเพสัตาขอส่วนบุญนี้รงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดการอธิษฐานขอโอหสิกรมให้ว่าตามดังนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมในเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอน,นิสงส์งแห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเธอ